ในปัจจุบันเกมที่เป็นที่น่าสนใจและเพื่อนๆหลายคนถึงกับติดมันงอมแงมเอามากๆ นั่นก็คือเกมแนว Life Simulation หรือหลายๆคนเรียกกันว่าเกมปลูกผัก ซึ่งวันนี้นะครับ ทั้ง เจ็ด เกมที่ผมจะมาพูดถึงหลักๆ จะมีบนเครื่อง Nintendo Switch ใครที่รักและชื่นชอบเกมปลูกผัก และอยากลองเปลี่ยนเกมดูบ้าง วันนี้ผมเควิน VodUnPack จะพาเพื่อนๆ ทุกคนไปรู้จักกับ เจ็ด เกมปลูกผักควรค่าแก่การหามาเล่น เกมที่ หนึ่ง ในช่วงที่เราทุกคนถูกกักตัวอยู่ในบ้าน เพราะเหตุโควิด สิบเก้า จะมีเกมเกมหนึ่งนะครับ เข้ามาในหูทุกคนนั่นก็คือเกม Animal Crossing New Horizon นั่นเอง ซึ่งเป็นเกมที่ผมได้ทำคลิปอธิบายไว้แล้วนะครับ ลองไปรับชมแบบเต็มกันได้นะครับ ส่วนในนี้ผมจะขออธิบายแบบย่อๆไปก่อนนะครับผม Animal Crossing นะครับ เป็นเกม Life Simulation ที่มีมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง และก็มีมาได้หลายภาคจนถึงภาคล่าสุดนั่นก็คือภาค New Horizon นั่นเองนะครับ เป็นเกมที่ทุกๆคนจะต้องเข้าไปที่เกาะเพื่อที่จะอยู่อาศัยสร้างเกาะและเป็นลูกหนี้ของเจ้าทอมนุกนั่นเองอ่าทอมนุกใครๆก็รู้ว่าน่าเลือด แต่ใครจะรู้จริงไหมว่าจริงๆแล้วทอมนุกนั้นน่ารักพยายามหาเงินไว้เลี้ยงดูเด็กกำพร้านั่นเอง ทุกวันนี้นะครับ Animal Crossing New Horizon เป็นเกมที่ได้รับความนิยมสูงมากๆ เนื่องจากเป็นตัวเกมที่เล่นไม่ยากเข้าถึงทุกเพศทุกวัย มีจินตนาการสูงได้ฝึกทักษะต่างๆ ในการออกแบบเกาะของเรานั่นเอง เกมนี้จะเป็นเกมที่อ้างอิงเวลาจริงเป็นหลักนะครับ จึงทำให้เราสามารถทำสิ่งต่างๆ ให้ทันเวลาได้ ซึ่งเป็นเกมที่ slow life เอามากๆ แต่พอได้เล่นแล้วจริงๆนะไม่เคยรู้สึกเลยว่าเวลามันพอมันเพลินเอามากๆ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเกมภาพน่ารักของตกแต่งซื้อแล้วจบเลย เพราะว่ามีอัปเดต ดี แอล ซี ออกมาให้เรื่อยๆ กิจกรรมมีแก็บเกือบจะแทบทุกเดือน จนเรารู้สึกสนุกไปกับมันเลยจริงๆ ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับเกม Animal Crossing New Horizon นั่นเองครับ เกมที่ สอง ทาสชาวเมืองแบบ Open World ในโลกแฟนตาซี ใครรักการทำฟาร์มต้องไม่พลาดเกมนี้เลยในเกม My Time at Portia เป็นเกม Building Farming Simulation นะครับ โลกเปิด Open World สามารถวิ่งไปจุดไหนก่อนก็ได้ตามใจชอบ หรืออยากจะดำเนินเรื่องราวอย่างไรก่อนก็ย่อมได้ แต่เกมนี้จะอิงภารกิจเป็นหลัก ชาวเมืองจะคอยขอร้องให้เราไปช่วยทำหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการ craft ค้อน ขุดเหมืองหาของ หรือต่อสู้กับสัตว์ หรือเราจะแอบไปท้าต่อยคนอื่นก็ได้นะ ถ้าอยากจะทำหรือเราจะไปตกปลาก็มีให้ตกเหมือนกัน รวมทั้งมีการจีบสาวด้วย หรือจะจีบหนุ่มเพื่อแต่งงานไว้ด้วยนะ ฟินกันเลยทีเดียว โดย quest ต่างๆนะครับ เราสามารถรับได้ที่สี่สองหลักๆ กับ เอ็น พี ซี หรือป้ายประกาศ commission และจะมีการไต่ quest เพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆอีกด้วยทำให้เราไม่รู้สึกเบื่อ และก็รู้สึกว่าเรามีเป้าหมายในเกม My Time at Portia นะครับ เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมแนว Slow Life เล่นได้เรื่อยๆ ผ่อนคลายคลายเครียด ฆ่าเวลาแบบ Sandbox มี story ที่น่าสนใจด้วยระบบที่แตกต่างและหลากหลาย มีความเป็น Action อาร์ พี จี ต่อสู้ up skill level เข้ามาผสมด้วย ไม่ให้เกมมันเนิบๆจนเกินไปอะนะ อิสระอยู่ที่ผู้เล่น แต่แม้จะสามารถปลูกผักทำสวนได้ gameplay หลักๆ จะเน้นการสร้างมากกว่า จึงทำให้แตกต่างจากเกมอื่นๆ เพื่อนๆที่ดูแล้วชอบลองไปหากดใน eShop ได้นะครับ ถือว่าราคาไม่แพงเลยสำหรับเกมนี้ นั่นก็คือเกม My Time at Portia นั่นเองครับ เกมที่ สาม ในเมืองนี้มีมังกรอาศัยอยู่ เหนือขึ้นไปบนท้องฟ้าของเมืองเจเฟีย ได้มีหนุ่มน้อยหรือสาวน้อยได้เดินทาง มากับเรือเหาะแต่แล้วก็ได้มีทหารแอบลักลอบขึ้นมาบนเรือ และทำร้ายพวกเขาจนสลบ เมื่อฟื้นขึ้นมาก็ดันจำอะไรไม่ได้เลย พวกทหารไม่เชื่อก็ได้ถีบพวกเขาตกลงมาจากเรือล่วงหล่นลงไปโดนมังกรลมชื่อว่าเวสทิวิลความบรรลัยจึงเกิดขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปต้องลองไปเล่นกันนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็น spoil สำหรับเกม Rune Factory โฟร์ Special นั่นเองนะครับ เป็นเกมที่ remaster มาจากเครื่อง ดี เอส สาม นั่นเองนะครับ ซึ่งภาคเก่าจะชื่อว่า Rune Factory เฉยๆ ไม่มีคำว่า Special นั่นเอง ได้มีการปรับปรุงตัวภาพให้ดีขึ้น มีภาษาอังกฤษแล้วด้วย เดิมมีแต่ภาษาญี่ปุ่น และมีมาแล้วหลายภาคด้วยกัน Rune Fact นะครับ เป็นเกมแนวลูกผสมระหว่างแนว Life Simulation และ Action อาร์ พี จี เข้าใจง่ายๆ ก็คือเกมปลูกผักไปด้วย สู้ไปด้วยนั่นเอง ในเกมจะให้เราปลูกผักเลี้ยงสัตว์ครับของขุดแร่ตกปลา มีการจีบหนุ่มจีบสาวหลอกล่อเพื่อดึงไปเข้า dungeon กับเราอีกด้วย มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากๆ และก็สนุกสุดๆ ตัวเกมจะมีการรับ quest เพื่อทำภารกิจต่างๆให้ลุล่วง เพื่อรับรางวัล สามารถเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ จนจบใครที่ชอบการจีบหนุ่มจีบสาวนี่ขอบอกเลยนะครับว่าเกมนี้ไม่ควรพลาดเลย แต่ละตัวมีนิสัยการกระทำที่ต่างกัน และเวลาเราเปิดเกมขึ้นมาในแต่ละวันนะครับ ก็จะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงให้เราประหลาดใจอีกด้วย ถึงขั้นมีลูกได้ด้วยนะเกมนี้ส่วนใครที่ชอบการ craft หาของต่างๆ ก็จะมีการขอลายเส้นเพื่อทำสิ่งนั้นๆอีกด้วย อย่างกับชีวิตจริงเลยทีเดียวจะทำอะไรเราก็ต้องไปสอบลายเส้นมาก่อน แล้วถึงจะทำอุปกรณ์ชิ้นนั้นออกมาได้ โดยรวมแล้วนะครับเกมนี้เล่นไม่ยากแต่ต้องอ่านเยอะหน่อยนะครับ ใครที่ไม่ใช่สายอ่านอาจจะไม่อินกับเกมนี้ก็ได้ แต่หากชอบเล่นเกมปลูกผักที่ได้ต่อสู้แบบ action อาร์ พี จี แล้วเนื้อเรื่องเข้มข้นสนุกสนุกด้วยแล้ว ขอบอกเลยนะครับ Rune Factory โฟร์ Special เป็นเกมที่ไม่ควรพลาดเลย เกมที่สี่ ถ้าพูดถึงเกมปลูกผักในตำนานแล้วหลายคนก็อาจจะนึกถึงเกมดังอย่าง Harvest Moon แต่แน่นอนครับผมไม่ได้มาพูดถึง Harvest Moon แน่นอนครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกมเกมหนึ่งที่คล้ายกันมากๆ และมีหลายหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch หรือสมาร์ทโฟนก็มีให้เล่นแล้ว นั่นก็คือเกม Stardew Valley นั่นเองครับโดยพื้นฐานนะครับเกม Stardew Valley คือเกมปลูกผักทำไร่ที่ถูกสร้างด้วยกราฟิกแนวย้อนยุคแบบ Dot Pixel ที่เหมือนกับเกมในยุค สิบหก บิต แบบสมัย Super Famicom ที่เป็นยุคเกม Harvest Moon ถือกำเนิดงานออกแบบดูคล้ายกับเกม อาร์ พี จี ในอดีตอยู่บ้าง แต่สิ่งที่ต้องชมก็คือนะครับ สีสันและรายละเอียดในเกมที่ผู้สร้างใส่ใจอย่างมากทำให้การท่องไปในโลกของเกมมีความสนุก และมีอะไรให้คนที่ชอบสังเกตอะไรต่างๆ ได้ค้นหาเพียบเลย อย่างไรก็ตามครับแม้กราฟิกจะเป็น สิบหก บิต แต่เพลงประกอบไม่ได้ย้อนยุคตามเลยนะทำให้เราเสพดนตรีประกอบที่เข้ากับตัวเกม และช่วยเสริมบรรยากาศได้อย่างลงตัว และยังมีการปรับเปลี่ยนตลอดเกม ตัวเกมจะให้เรารับบทเป็นหนุ่มชาวไร่คนหนึ่งที่ต้องลาออกจากงานประจำมารับหน้าที่ดูแลฟาร์มหลังจากที่คุณปู่เสียไป ซึ่งปู่ไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้เราเลย นอกจากพื้นดินที่เต็มไปด้วยต้นไม้หินรกไปหมดและบ้านอีกหนึ่งหลัง ซึ่งตัวเกมนะครับมีความเข้มข้นมากที่เราต้องเจออย่างบริษัทโจจ้า ผมเคยอ่านผิดเป็นโจโจ้ด้วย ซึ่งเป็นบริษัททุนนิยมที่พยายามจะเข้ามาลุกล้ำเรานั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นร้านปีแอร์เป็นร้านประจำในหมู่บ้านก็ว่าได้นะครับ ขายพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ราคาจะกลางๆไม่แพงมาก แต่หากเราไปที่ร้านของโจจาก็จะแพงกว่า แต่ถ้าเราสมัครสมาชิกกับโจจาก็จะได้ส่วนลดพิเศษทำให้เราสามารถซื้อราคาสินค้าได้ถูกลง แต่ต้องแลกมาด้วยการที่เราต้องยอมเป็นทาสของทุนนิยมนั่นเอง เพื่อนอาจจะสงสัยว่าหากเรายอมรับระบบทุนนิยมแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ง่ายๆเลยในเกมจะมีระบบให้เราค้นหาสิ่งลึกลับเยอะในโซนที่เป็นสิ่งลึกลับรกๆหญ้าขึ้นเยอะๆ เราสามารถค้นหาของลับต่างๆ ได้ เอ๊ะ เห็นไหม ถ้าระบบทุนนิยมเข้ามาแล้ว พื้นที่ตรงนั้นโล่งเกิดการทำเป็นตึกขึ้นมา ของที่อยู่ในนั้นที่เป็นสิ่งลึกลับตั้งหลายแหล่ก็จะหายไป และนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องเลือกว่าจะช่วยชาวบ้านของเรา หรือเราจะเข้าไปสู่ระบบทุนนิยมนั่นเองสำหรับใครที่ชอบเกมปลูกผักนะครับที่มีกลิ่นอายของ Harvest Moon แนะนำเลยว่า Stardew Valley ไม่ควรพลาดแถมมีลูกได้อีกด้วยนะ เกมที่ ห้า วันหนึ่งเราตื่นมาในเกาะเกาะใหม่ ที่นั่นแสนจะเงียบมีเพียงแค่ต้นไม้ หินดินทราย แต่ในมือเรานั้นกำพลั่วไว้แน่นเลย เอาไปทำอะไรนะ เราต้องเอาชีวิตรอดและ craft ของที่อยู่รอบๆของเรา สร้างสิ่งของที่อยู่ที่นี่ให้ได้ เกมที่น่าสงสัยนี้ก็คือเกม Forager เป็นเกมจากกลุ่มนักพัฒนา Hop Frog หรืออีกชื่อก็คือ Mariano Cafello นั่นเอง ตัวเกมนะครับจะมอบประสบการณ์ที่ให้ความคุ้นเคยเอามากๆ จริงๆ ก็อารมณ์คล้ายกับเกม Stardew Valley ที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่มีความยากอยู่บ้างพอสมควร ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆอ่ะโดนตีตาย เริ่มใหม่เลยนะ มันน่าหัวร้อนจริงๆเลย แต่ตัวเกมไม่ได้ทำมาให้ตายง่ายขนาดนั้นนะครับ ยังพอให้เราเพลิดเพลินไปกับตัวเกมได้ มีการ craft ที่เยอะพอดู การปลูกสร้างสิ่งต่างๆ มอนและ monster ที่เราจะต้องไปต่อกรอีกด้วย บางตัวเราก็ห้ามยุ่งเลย ต้องหลบอย่างเดียวบ้างอะไรบ้าง และมีการ up skill เพิ่มความสามารถต่างๆ เช่นการเก็บฟืนได้มากยิ่งขึ้น หรือต่อสู้ได้ดียิ่งขึ้น เราก็ต้องเลือก up ไปตามสถานการณ์ เป็นเกมที่สนุกเอามากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมแนว craft ฟาร์มต้องไม่พลาดเลย ถึงแม้เวลาในเกมจะวิ่งเร็วจนเกินไปซะหน่อย แต่ก็ไม่ทำให้เราเบื่อซะก่อน แล้วล่าสุดนะครับก็มี ดี แอล ซี น่าสนใจออกมาให้เราเล่นอีกด้วย ถือว่าเป็นเกมที่คุ้มค่าจริงๆกับเกม Forager เกมที่ หก หุ่นยนต์แมวสีฟ้าผจญภัยในต่างเวลา แหมพูดถึงแมวสีฟ้าเพื่อนๆก็คงจะนึกถึงตัวละครหนึ่งเลยใช่ไหมล่ะ นั่นก็คือโดราเอมอนนั่นเอง และเขาก็มากับเพื่อนๆแบบครบสูตรเลย นั่นก็คือเกมโดราเอมอน Story of Season เกม Doraemon Story of Season นะครับ เป็นเกมที่มี cutscene ยาวพอสมควร และเนื้อเรื่องที่ดีออกมากๆ เป็นการนั่ง time machine ของกลุ่มโดราเอมอน และเป็นหลงอยู่ในอีกยุคหนึ่งทำให้ทุกๆคนจะต้องหาวิธีเอาชีวิตรอดในยุคนั้นนั่นเอง ทุกๆคนไม่ว่าจะไจแอนท์ ซึเนโอะ ชิซุกะ ต่างก็มีงานทำกันหมด ตัวโนบิตะนั้นไม่มีทางเลือกครับ จึงได้ต้องเลือกมาทำฟาร์มกับเพื่อนของเขานั่นเอง เพื่อเลี้ยงตัวเองให้รอด เราจะได้รับบทเป็นโนบิตะ เพื่อทำภารกิจต่างๆ เอาจริงๆให้กลิ่นอายแบบ Harvest Moon เลยล่ะ ตัวภาพออกแนวสีน้ำมันสวยงามเอามากๆ ทำให้เพลิดเพลินมากเวลาเราเล่น ติดที่เวลาในเกมนั้นสำหรับผมนั้นแอบจะสั้นไปหน่อย หากเพื่อนๆตัดสินใจจะต้องเดินไปไหนแล้ว ต้องมั่นใจนะครับว่าเราจำทางได้ เพราะถ้าหลงเนี่ยเสียเวลาเลยบางทีแทบจะหมดวันเลยถ้าเราต้องเดินไปไหนไกลๆ ในแต่ละวันนะครับจะมีกิจกรรมต่างๆให้ทำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปลูกผักรดน้ำต้นไม้เลี้ยงไก่หรือไปตกปลาไปทำความรู้จักกับคนในหมู่บ้านทำ quest ที่ได้มา นอกจากนี้พืชผลมีการปรับเปลี่ยนประเภทไปตามฤดูกาลอีกด้วย Doraemon Story of Season นะครับ หากตัดชื่อโดราเอมอนออกไปมันก็คือเกมแนวปลูกผักดีๆนั่นเอง เพราะมันถูกสร้างโดยทีมงานเดิมที่เข้าใจและเข้าถึงแนวทางของมัน และสามารถสร้างความสนุกได้ไม่แตกต่างจากเกม Story of Season เช่นกัน และเวอร์ชัน พี เอส สี่ และ พี ซี ได้มีภาษาไทยมาให้แฟนๆ อีกด้วยแหม Nintendo แอบเสียใจ แต่ก็อยากให้มีภาษาไทยเข้ามาใน Nintendo เหมือนกันนะ เกมปลูกผักนะครับ เป็นเกมปลูกผักที่สามารถเข้าถึงทุกๆคนได้อย่างเต็มที่สำหรับใครที่ชอบโดราเอมอนนะครับ และอยากจะเสพเนื้อเรื่องยาวๆ ที่แบบเปิด cutscene มากินไปครึ่งชั่วโมงนี่ห้ามพลาดเลยครับ กับเกม Doraemon Story of Season นั่นเองครับ เกมที่ เจ็ด มาถึงกันที่เกมสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะครับ เกมที่บอกได้เลยนะครับว่าชื่อเก่าของเขานั้นดังมากๆ นั่นก็คือเกม Story of Season Friend of Mineral Town หรือชื่อเดิมคือ Harvest Moon นั่นเอง เชื่อว่าเพื่อนๆต้องรู้จักเกม Harvest Moon แน่นอน และนี่ก็คือเกมใหม่จากผู้พัฒนา Marvelous เรียกได้ว่าเป็นการนำเอา Harvest Moon มาอัปเกรดใหม่นั่นเอง ไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องใหม่หมดซะทีเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเจอเกมที่ชื่อ Harvest Moon ที่เป็นเกมใหม่ หน้าตาดูประหลาดๆนิดนึง ให้รู้ไว้เลยนะครับว่านั่นไม่ใช่เกมเดิมที่เราเคยเล่น ภาพในเกม Story of Season Friend of Mineral Town มาในรูปแบบรีเมคภาคใหม่ หมดทั้งเกม โดยอ้างอิงจากของเดิมในสมัยเกม PlayStation วัน นะครับ ถ้าใครเคยเล่นที่ทั้งตัวละครและฉากถูกวาดใหม่ไม่ได้เป็น dot pixel เหมือนเดิมแล้ว ฉากในเกมสวยงามมากต้นไม้และใบหญ้ามีความพลิ้วไหวตัวละครดูเป็น เอส ดี น่ารักที่เข้ากับเกมเอามากๆ ส่วนมุมมองในเกมยังคงเป็น ทู ดี เหมือนเดิมนะครับ มุมมองด้านบน แต่มีการเพิ่มมุมมองได้เล็กน้อย แต่ไม่สามารถถึงขนาดปรับได้เป็น ทรี ดี นะ ถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่เกมก็ไม่ได้เป็นเกมที่แบบเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวละครในเกมถูกวาดใหม่หมด มีความแตกต่างจากต้นฉบับพอสมควร บางตัวแทบจำไม่ได้เลยถ้าไม่บอกชื่อนะ ถ้าบอกชื่อปุ๊บก็จะเอ๊ะ แล้วก็จำได้เลย แม้ว่าอาจจะเสียความคลาสสิกไปบ้างนะครับ แต่เชื่อว่าพอเราได้เล่นไปสักพักเราก็จะเริ่มชิน ส่วนถ้าคุณไม่เคยเล่นแบบต้นฉบับมาก่อนก็คือจะไม่รู้สึกอะไรเลย โดยรวมภาพทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องสวยอลังการแต่น่ารักเข้ากับแนวเกมเอามากๆ ทางด้านเพลงประกอบนะครับ ก็จะดูเรียบๆไปหน่อย แต่ก็มีเพลงน่ารักน่ารักที่เข้ากับ gameplay รวมทั้ง ยังปรับจากต้นฉบับให้มันดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมเกม Story of Season Friend of Mineral Town ยังคงเป็นต้นฉบับความสนุกที่แฟนๆเกม Harvest Moon ในอดีตคุ้นเคยกันแน่นอน เพราะเกมสร้างโดยทีมงานจากค่าย Mirage เดิม และยังมี gameplay เดิมๆที่สนุกเหมือนเดิม ฟังแล้วมันก็เดิมๆนะ เพิ่มเติมคือภาพในเกมที่ปรับให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น แต่ยังรักษาจิตวิญญาณเดิมของเกมไว้ได้อย่างครบถ้วน ใครเป็นแฟนเกมปลูกผักทำไร่รับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับ เจ็ด เกมปลูกผักควรค่าแก่การหามาเล่น เพื่อนๆชอบเกมไหนหรือผมอาจจะพลาดเกมไหนไปยังไงก็คอมเมนต์แนะนำกันไว้ด้านล่างเลยนะครับผมยังไงก็มาคุยกันเยอะๆเลย จะได้มีคลิปออกมาให้ทำกันอีกเนาะใครที่อยากดูคลิปอะไรก็เม้นไว้ด้านล่างได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเควิน VodUnPack ต้องลากันไปก่อนยังไงถ้าใครชอบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอีกอย่างหนึ่งคือ Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ
そんな日がほらすぐそこにある。